สอนเราชัดเจนแบบนี้ พอวันนี้มาตัดสินใจปุ๊บตัดสินใจไม่ผิด แล้วก็ประทับใจในการเรียนครั้งนี้มากๆ เชื่อว่าสำเร็จถึงเป้าหมายแน่นอนค่ะ
อ่ะแล้วอยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนที่ยังตัดสินใจไม่ได้ยังลังเลอยู่ ยังตามหาครูโค้ชอยู่นะคะ บอกเพื่อนเขาสิคะว่า
ค่ะ
ถ้ามาที่เนี่ยเขาจะ
โอ้โห
ไม่ผิดหวัง
พี่สุจะบอกว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองเถอะค่ะ เพราะพี่สุคนหนึ่งปิดกั้นตัวเองมาหลายปี คือปีสองปีนี้ปิดกั้นตัวเอง ใครชวนไปไหนไม่ทำอะไรเลย เพื่อนมามาชวนเพื่อนมาบอกว่าไม่เพื่อนบอกเพื่อนว่าเธอทำก่อน เธอไปก่อน เธอไม่ต้องมาชวนฉัน ฉันไม่สนใจอะไรแล้ว แต่วันหนึ่งอ่ะเราเข้าพอเราเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เราเปิดใจที่จะยอมรับสิ่งใหม่ ๆ แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เพราะว่าเราคือไม่อยากเสียเวลาตรงนี้แล้วค่ะ ไม่มีเวลาเสียเวลาตรงนี้แล้ว พอเปิดใจเข้ามาปุ๊บได้จริงๆนะคะ พี่สุเป็นคนที่พูดตรงสุดๆ เป็นคนที่ไม่ชอบโกหก ไม่ชอบพูดดีต่อหน้า แต่เป็นคนที่จริงใจแล้วก็อยากให้คนสำเร็จจริงๆ เป้าหมายของพี่สุคืออยากส่งต่อแล้วคนทำได้และสำเร็จจริงๆค่ะเพราะฉะนั้นทุกคน
โอ้โหสุดยอดเลย
เปิดใจเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ ที่นี่คือ ทุกแบบอายุตั้งแต่แปดสิบกว่าก็ยังมีคือชื่นชมกับแม่ๆมากๆเลยค่ะ
ใช่ แล้ว อ่าพี่ได้ใช้โปรประหยัดแล้วยังคะ ก่อนหน้านี้พี่ใช้เท่าไหร่นะคะ
ก่อนหน้านี้ใช้ห้าร้อยกว่าค่ะ
ต่อเดือนใช่ไหมคะโอ้โห
ต่อเดือน
จ่ายแพงมาก แล้วเจอปัญหาอะไรบ้างคะ
ใจแพงมาก เจอปัญหาแบบอ่าถ้าเป็นสถานที่ที่อ่าขึ้นเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ติดขัดนะคะแต่ที่นี่คือไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ลื่นปื๊ดก็ต้องลองด้วยตัวเองค่ะอันเนี้ย
จ่ายเท่าไหร่คะ
ใจละร้อยกว่าบาทค่ะ
โอ้โห ก็ประหยัดไปตั้งสามร้อยกว่าเลย
แน่นอนเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ
โอ้ โห
ใจเป็นรายปีไม่ได้ใจเป็นรายเดือนนะคะ
คือความหมายก็คือ จ่ายวันนี้ใช้ไปยาวๆถึงปีหน้า
ปีหน้าค่ะ
โอ้โห แล้วงั้นใครที่เจอไลฟ์สดนี้ ใครจ่ายแพงไม่ต้องจ่ายแพงอีกต่อไปเนาะ
ค่ะเข้ามาทักคุณน้ำได้เลยนะคะ เข้ามาหลังบ้านคุณน้ำได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ ไป